ร่วมกับสภ.ไทรงามที่กำแพงเพชรวันนี้เรามาดูภาพวงจรปิดนะครับซึ่งเป็นข่าวเป็นคราวแล้วก็เป็น วัตถุพยานสำคัญที่ทางตำรวจพยายามแกะรอยนะครับคนร้ายรายนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วก็อีกหลายท่านนี่นะครับท่านผู้ชมครับเห็นท่านผู้กำกับกำลังล้างรถอยู่หน้าสำนักงานซึ่งเป็นบ้านพักท่านผู้ชมจับตาดูนะครับ มาแล้วครับ มือปืนมาทางท้ายรถนะครับซุ่มมา แล้วก็ยิงไปห้านัดนะครับหนีไป จากภาพตรงนี้นะครับทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกพลตำรวจโทอาจินโชติวงศ์ก็บอกว่า มือปืนนั้นเป็นเป็นชายรูปร่างสันทัดนะฮะ สวมกางเกงยีนเสื้อสีฟ้าสวมหมวกแก๊ปบังใบหน้าท่าทางทะมัดทะแมงคล้ายทหารลักษณะท่าทางน่าจะมาซุ่มรอเมื่อได้โอกาสก็เดินเข้ามาจ่อยิงนะครับส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย ในภาพนั้นมองไม่เห็นในขณะเดียวกันทางด้านของท่านผู้บังคับการกองปราบนะครับพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถ ก็จากการร่วมตรวจสอบภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิด คนร้ายนั้น ลักษณะการเดินเหมือนคนขาเป๋นะฮะ
ครับ
เหมือนคนขาเป๋ นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับนั้นก็เสียชีวิตนะซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกนั้นก็บอกว่าเรื่องในงานเป็นผู้กำกับ ที่กำแพงเพชรเนี่ยไม่น่าจะเป็นชนวนนะครับน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวเรื่องการเปิดบริษัทประมูลงานรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่นะฮะ
เราสอบถามเพิ่มเติมนะครับเรื่องนี้กับพลตำรวจตรี